โครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ กรมพัฒนาที่ดินมีหน้าที่รับผิดชอบปรับปรุงแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยดำเนินการขุดสระเก็บน้ำตามรูปแบบมาตรฐานที่กรมพัฒนาที่ดินกำหนดไว้ด้วยกัน 2 รูปแบบ คือพื้นที่ 3 ไร่และพื้นที่ 5 ไร่ ในการคัดเลือกพื้นที่จัดทำโครงการ มีการพิจารณาตามความเหมาะสมของพื้นที่ โดยให้ความสำคัญกับการวางตำแหน่งสระเก็บน้ำ แบ่งพื้นที่การใช้ประโยชน์ดังนี้ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ทำให้แรงงานตกงานและกลับภูมิลำเนา ขาดรายได้ในการดำรงชีพ การฟื้นฟูประเทศไทยอย่างเร่งด่วนคือ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการทำเกษตรกรรมยั่งยืนในรูปแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ มาช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ และสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนในท้องถิ่น มีความมั่นคงในการเป็นแหล่งผลิตอาหาร คุณสมบัติเกษตรกร 1. ต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หรือทายาทเกษตรกร 2. มีอายุระหว่าง 18 ถึง 60 ปี และมีสัญชาติไทย 3. พื้นที่ที่ใช้สมัครต้องเป็นพื้นที่ที่เป็นผืนเดียวกันไม่น้อยกว่า 3 ไร่ และเป็นพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย 4. เจ้าของเอกสารสิทธิ์ตามข้อ 3 ต้องยินยอมให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ใช้ประโยชน์จากที่ดิน เพื่อดำเนินโครงการเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 7 ปี 5. ผู้สมัครและพื้นที่ที่ใช้สมัครเข้าร่วมโครงการ ต้องไม่อยู่ในโครงการส่งเสริมเกษตรทฤษฎีใหม่ 5 ประสาน ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จากข้อมูลล่าสุด ณ วันที่ 26 เมษายน 2564 มีเกษตรกรที่สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการทั้งหมด 45,035 ราย โดยปัจจุบันมีเกษตรกรที่ผ่านการคัดเลือกแล้วจำนวน 29,703 ราย หรือร้อยละ 92.82 ของเป้าหมาย 32,000 ราย และมีแรงงานสมัครเข้าร่วมโครงการแล้วจำนวน 13,321 ราย